คุณเคยแหงนมองท้องฟ้าแล้วสงสัยไหมว่าบนท้องฟ้ามีเครื่องบินบินอยู่เป็นพันๆลำทุกวัน แต่ทำไมมันไม่เคยชนกันเลย บนฟ้าไม่มีไฟแดง ไม่มีถนน ไม่มีแยก แล้วเครื่องบินแต่ละลำมันรู้ได้ยังไงว่าต้องบินตรงไหน หลบยังไง และใครมาก่อน ใครมาหลัง วันนี้เรามาหาคำตอบไปพร้อมๆกันครับ อย่างแรกเลยก็คือเครื่องบินไม่ได้บินมั่ว แต่มันบินตามเส้นทางการบินที่ถูกกำหนดไว้แล้ว คล้ายๆทางหลวงบนฟ้า แต่ละเส้นจะถูกจัดให้มีระยะห่างที่ปลอดภัย ทั้งในแนวตรงและในแนวดิ่ง เช่น ลำหนึ่งบินสูง สามหมื่นหกพัน ฟุต อีกลำจะบินที่ สามหมื่นแปดพัน ฟุต เพื่อไม่ให้มีทางบินชนกันได้ อย่างที่สอง คือทุกเครื่องบินจะติดต่อกับศูนย์ควบคุมการบิน หรือที่เรียกว่า เอ ที ซี เจ้าหน้าที่ เอ ที ซี จะเป็นคนจัดระเบียบท้องฟ้า เหมือนเป็นตำรวจจราจรบนฟ้านั่นแหละครับ คอยบอกนักบินว่าควรบินไปทางไหน ควรขึ้นหรือลงเมื่อไหร่ แล้วจะให้ลำไหนรอก่อน ถ้ามีอีกลำใกล้เกินไป แล้วถ้า เอ ที ซี พลาดล่ะ ไม่ต้องห่วงครับ เพราะบนเครื่องบินเองก็มีระบบเตือนกันชน ชื่อว่า ที ซี เอ เอส Traffic Collision Avoidance System ระบบนี้จะคอยสแกนหาเครื่องบินลำอื่นในบริเวณใกล้เคียง ถ้าระยะห่างเริ่มอันตราย มันจะเตือนนักบินทันที พร้อมแนะนำว่าให้บินขึ้นหรือบินต่ำลงเพื่อหลบกัน แล้วตอนขึ้นหรือลงล่ะ บอกเลยว่าก็มีคิวเหมือนกัน เวลาเครื่องบินจะลงสนามบิน ทุกลำจะต้องขออนุญาตและต่อแถว ถ้ามีลำไหนยังไม่ถึงคิว ก็ต้องบินวนรอไปก่อน เพราะบนรันเวย์ลงพร้อมกันไม่ได้ จะเห็นได้ว่าเบื้องหลังการบินแต่ละเที่ยวมีระบบจัดการที่ซับซ้อนสุดๆ แต่ทำงานกันได้อย่างแม่นยำ เครื่องบินจึงไม่ชนกัน ไม่ใช่เพราะโชค แต่เป็นเพราะว่ามีระบบมีคน และมีเทคโนโลยีคอยควบคุมทุกขั้นตอน ครั้งหน้าถ้าได้ขึ้นเครื่องบิน ลองมองออกไปนอกหน้าต่างดูนะครับ แล้วคุณจะรู้ว่าฟ้าไม่ว่างอย่างที่คิด แต่มันก็ปลอดภัยกว่าที่เราคิดไว้มากเลยล่ะครับ ถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณครับ